ดูลีลาเธอหน่อยลองขยับยาวๆขยับยาวๆขยับยาวๆยาวยาวต้องยาวยาวต้องยาว เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยนิดหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาลองรักฉันหน่อย Eyes on me, keep your eyes on me. Eyes on me, keep your eyes on me. ถ้าได้รู้ความจริงคงต้องทำไง I really กับหัวใจ Eyes on me, keep your eyes on me. เดี๋ยวจะทำให้ดู
ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ไหว อยากให้เธอรักฉันหน่อยรักฉันอีกหน่อยรักฉันหน่อยรักฉันอีกหน่อยขอได้โปรดจงเมตตา เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเธอทุกเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่า คิดถึงฉันหรือเปล่าโปรดจงรีบกลับมา เธอรักฉันอยู่ ถ้าคิดถึงฉันอยู่ เธอต้องรีบกลับมา
แม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารักบอกกับเธอว่าเธอแสนดีพี่ก็บอกมาว่าคนนี้แหละที่เขาเลือกเรา ขอทุกสิ่งที่เป็นเธอ จะขอเลย จะขอเลย
ทุกคนครับและนี่คือ The New Energy of Three
ขอเสียงให้กับกองทัพนักแสดงทั้ง 33 คนด้วยนะคะ
ครับงานบอร์ดช่อง 3 ปีนี้นะครับ เปิดช่อง 3 กด 33 ประเดิมพลังความสดใสจากนักแสดงทั้ง 33 คนเลยครับ
แต่ละกลุ่มก็มี energy ที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครยอมใครค่ะ
และนี่แหละฮะ
Thinking baby, I know that's not me, espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. So you can see, baby, I know that's not me, espresso. I can't relate, calling when they act this way. I know I got it. Two better X, don't do it for ya. Walked in a dream came true for ya. Soft speed, baby, I know that's not me, espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Baby, I know that's not me, espresso. Isn't that sweet? I guess so. I'm working late, 'cause I'm a singer. Oh, she looks so cute. Wrapped round my finger, my twisted humor. Make her laugh so often, my honeybee. Come get this one. Two better X, don't do it for ya. Walked in a dream came true for ya. Soft skin and I perfume for ya. I know I'm mountain do it for ya. That morning coffee brewed for ya. One touch and I brand new for ya. Now she's thinking about me every night. Oh, isn't that sweet? I guess so. So you can see, baby, I know that's not me, espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. That's not me, espresso. Think about me every night. Oh, isn't that sweet? I guess so. So you can see, baby, I know that's not me, espresso. No, that's not me, espresso. Isn't that sweet? I guess so.
เฟกเรื่องใหม่ของทางช่อง 3 ของเราค่ะ นั่นก็คือคุณลีน่าลลินานะคะ แล้วก็คุณหมิวนัจจานั่นเอง ขอเสียงให้อีกหนึ่งครั้ง
ฝากติดตามทั้งคู่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาที่ฉันรอคอยช่วงนี้มากค่ะเรามาเริ่มกันที่ผู้จัดการทีมกันเลยดีกว่านะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับผู้จัดการทีมสีน้ำเงินคุณแอนทองประสมและผู้จัดการทีมสีแดงคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ส่งเสียงมาเลยแล้ว และทุกคนครับส่งเสียงกันต่อเนื่องเลยนะครับเพราะเราจะไปต่อที่กัปตันทีมแล้วนะครับเริ่มต้นจากกัปตันทีมสีน้ำเงินพี่ป๊อปธนวัฒน์ และก้าวนพเก้าครับทุกคน ไปต่อนะครับกับกัปตันทีมสีแดงครับเกรทวรินทร์ และอีกหนึ่งหนุ่มกราฟคณาวุฒิครับ เอาละโอ้โห
มันคึกตอนนี้เรารู้สึกคึกคักมากแล้วค่ะพี่หนุ่ย
คึกคักจริงๆฮะเห็นทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็กัปตันทีมของเราแบบนี้นะฮะ Energy มาเต็มจริงๆครับทุกคนครับรับรองเลยว่าแมตช์นี้มันอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
เอาละครับและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับเราจะได้พบกับทีมนักฟุตบอลของเรานะฮะทั้ง Blue Team และ Red Team เลย
ใช่แล้วค่ะ
เราขอเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูก่อนเลยนะครับส่งเสียงให้กับแก๊ปจักรินและสิงโตสกลรัตน์
คุณนิรุตสาวสุชาติ
ส่งเสียงดังๆต้อนรับเด่นคุณงามเน่และกระทิงขุนนรงค์ครับ
ผู้ต่อไปนะคะเฟิร์สเอกพงษ์และปิ่นสรุตค่ะ
ไปต่อเลยนะครับกับเฟรนพีรกิจและฟลุ๊กพงศพัฒน์ครับ
ต่อเลยค่ะ และคุณภูมิชวันวัฒน์ค่ะ
ทุกคนครับไปพบกับป๊อปปี้รัชพงษ์และไมเคิลพริตครับ
ตามมาด้วยคุณแฟรงกี้วีรพัฒน์และคุณโบ๊ทธารา นี่แหละค่ะ New Energy
ไปต่อกันครับกับคุณพุทธสุรินทร์และคุณป๊อปถากูล รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่นี่ใจต้องนิ่งนี่มีหันหลังคุย นี่ยังไง โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่โดนไม่โดนเจอในสนามแน่ ต่อเลยนะคะ คุณเบิร์ตกิติทัศน์และคุณป๊อปทัชธร นี่ โอ้โห ใส่แบวๆนี่
และไปต่อครับกับคุณเต้ชยพัฒน์และคุณแคร์วงวชิรา
ต่อกันด้วยนะคะ คุณนิวนาริสารและคุณเชนเตชินค่ะ
มีสองหนุ่มที่รอเราอยู่ครับเพื่อนคณินและแม็กปเวศ
มาเดียวๆแต่ไม่กลัวใครนะคะ ปีเตอร์แพนทัศพล นี่แหละอนาคตของเราค่ะ
และไปต่อกับบอลกำมันและปอมปณิธิครับ
ต่อกันด้วยนะคะ คุณเซนสุภพงษ์และคุณมีนนิชคุณ โอ้โห New Energy ตอบโจทย์ New Energy
และไปพบกับสองหนุ่มของเราฮะอ๋องสิทธาและเป็นไตณัฐนิต
ตามมาด้วยคุณเก่งชัชวาลและคุณแจ็คเพนเพชร
มาแล้วฮะเซตรุ่นใหญ่ครับพี่จอห์นบราโวและคุณกิกดนัย
คนต่อไปรุ่นไหนดีคุณบอยปกรณ์
ไม่มีใครกล้าเดินด้วยเธอเห็นไหมล่ะ
ใช่เห็นไหมล่ะ นี
รุ่น่นี้รุ่นนี้
โอ้เข้าโผกอดเลยนะคะนี่ นี่อะไรเอ่ยหัวใจด้านเดียวอีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนน่าสนใจ
ยังไงยังไง บอยปกรณ์มาคนเดียวได้คนนี้เขาก็มาคนเดียวได้ฮะคุณคิงณภัทร
นี่ ยังไงคะนี่
เอานี่
นี่ นี่นี่โอ้โห โอ้โห เบอร์18โอเคค่ะรับทราบต่อไปนะคะคุณจูเนียร์กาดบัณฑิตและคุณยูโดทันทั ค่ะ นี่ นี่
โอ้ยนี่ล่ะ ไปต่อเลยครับเขารอเราอยู่แล้วครับมีนพีรวิทย์และอูกิติพล
ต่อกันเลยนะคะคุณสมิธภาสวิทย์และคุณจ๊อบทัชพล นี่อะไรอ่ะ เนี่ยอย่างน้อยก็จบพร้อมกัน
<laughs> ไปต่อครับกับคุณไอซ์พานุวัฒน์และคุณพลนวัฒน์
แสดงให้เห็นถึงความสีมคาสามัคคีสุดๆค่ะ โอเค
โชว์ความหล่อโชว์ความหล่อ
คู่ต่อไปนะคะคุณไมกี้ปณิธาและเจมส์จิรายุค่ะ ไมกี้เพชรยังติดที่ตาอยู่เลยนะคะแต่ต้องลงสนามแล้วนะคะ
ครับ และคู่สุดท้ายครับขอเสียงดังๆนะฮะให้สนั่นสุพัชราใสเลยนะครับกับณเดชน์คูกิมิยะและมาริโอเมาเลอร์
นี่ นี่เดินถือธงกันมาแล้วนะคะ
และทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ Blue Team และ Red Team ทุกคนเลยครับ
นี่
ครับ
ตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนกับว่านักกีฬาและทุกๆท่านจะพร้อมแล้วนะคะขอเชิญผู้จัดการทีมและกัปตันทีมทั้งสองฝั่งทำการแลกธงกันก่อนแข่งค่ะ
เชิญได้เลยครับนี่มาแล้วนี
นี่่ นี่ค่ะ
พี่ปอพี่เกรซนะฮะ
นี่ นี่ค่ะถ่ายภาพก่อนนะคะถ่ายภาพก่อน โอ้โห ดิฉันรู้สึกคุ้มค่าที่ได้มาเป็นพิธีกรเหลือเกินค่ะ
สุดๆใช่ไหมฮะคุณ
ใช่ค่ะ ชิดติดขอบสนามกว่านี้ไม่
แม่บรรยากาศดีมากครับคุณ พอนักกีฬาชายของเราออกปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นไงชื่นมื่น
มันแบบ
ชื่นมื่น
ใช่รวมถึงว่าอยู่ๆก็แดดร่มลงตก
อ๋อรู้สึก
อยากให้ร่มอย่างนี้ตั้งแต่ตอนโชว์จังเลย
หายใจคล่องสดชื่นขึ้นมาทันที ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการทักทายจับไม้จับมือกันนะฮะ
ให้พี่นุ้ยลองเดาว่าเขาจะพูดกันว่าอะไรบ้าง <laughs> เวลาจับมือเขาจะต้องพูดว่าอะไร
เธอส่งอะไรมาเธอส่งอะไรมา เขาต้องแข่งกันเขาจะพูดยังไงล่ะคุณสวัสดีครับ
ระวัง <laughs> ระวังตัวไว้ดีๆเถอะอย่างนี้หรือเปล่า
ฉันไม่รู้
หรือว่าจะเป็นเล่นให้เต็มที่นะคะพี่
เป็นไปได้เป็นไปได้
งี้
Brand name on my t-shirt สาวๆคุณรู้จักผม no research เดินมาไกลเกิน no return 1997 Yeah, got the gasoline, just for the magazine. Talk about the money, money party in the limousine. Tell me, I be funny and I don't know what you mean. I will see you on the side with the dance really mean, baby. And I see you talk, they play me, living I'm the funny, the comedy, happiness in the Kennedy. I got me sick, the best of me. I be calling all the shot, I'm on the pocket and the boss, with the song, with the knob. Put your hands up, party in the mansion, money in the ransom, come and turn it up. Put your hands up, throwing all the bank hands, you come and have fun, come and turn it up. สนามศุภสวัสดีครับ เหนื่อยกันหรือยัง ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยเลยได้ไหมครับ ขอไป one two three นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราแต่ยิ่งเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหนก็เพลงนี้ของเรา ยังชุ่มอยู่ในใจ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยิ่งให้เวลาไม่นานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจ ฉันยังคงจำมันได้ดีแม้จะผ่านไปนานสักกี่ปีหนังสือรุ่นที่จะจดคำคดีที่เคยดกกินกะเพราที่รับบทเธอน่ารักตรงที่โคนหัวใจเต้นแรงหน้าแดงเสียทรงในครั้งที่เธอเจอเป็นต้องพะวงหยิบปากกาขึ้นมาเขียนเพลงให้เธออย่ามาจงซ่อนไว้ข้างในใจเรื่องของเรายังเวียนวน I'm stuck in the past like king on my heart baby yeah I be your last ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปในความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีบทเพลงของเราวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลง ทุ่มในใจ
I can lift the dew from me, I feel it in our energy. I see us written in the stars. We can go wherever, so let's do it now and never, baby. Nothing ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in the eye, shines just the way we are. I feel like we forever every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. Fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. You can fly away with me tonight. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ ชอบที่เธอยิ้มชอบที่เธอคิดชอบที่เธอเป็นกันเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็มีสิทธิ์หลงรักเธอที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนที่เหมือนเธอแค่ขอให้ฉันได้พูดว่า love you ที่บ้านเธอมีอีกไหมมี I need some more Oh you just open the door อย่าปล่อยให้ต้องรอไปนานกว่านี้ Let me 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 ก็เพียงแค่เธอนั้น hit me up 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 all night Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh 'Cause all I want is you. Just you and me, we both on the floor. Baby girl, you got me crazy. แค่นี้คงไม่พอ Girl, I need some more. Oh you just open the door. อย่าปล่อยให้ต้องรอไปนานกว่านี้ ก็เพียงแค่เธอนั้น hit me up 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 all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh 'Cause all I want is you.
อยากทักทายอยากให้เธอขึ้นมานั่งบนตักอะแต่มักอายใช่เธอน่ารักผมก็เลยกลัวไปทับไลน์แล้วเธอมาหาผมได้ที่บ้านและไม่จำเป็นต้องทักไลน์ baby ของผมจากของผมท้ายฉันจะลึ่ง baby น้ำมันตักที่สุดท้ายฉันจะลึ่ง baby ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะฉันจะลึ่ง baby คนเดียวไม่ work ต้องคนละครึ่ง baby You know แป๊บเดียวเจอกันปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็อยากจะบอกว่าชอบหนู ชื่อพี่น่ะโด่งดังเพื่อนๆน่ะบอกให้ฟัง ไม่ต้องระวังคนเจ้าชู้ วัยรุ่นช่องสามถ้ายังมีแรงขอเสียงหน่อยเร็ว เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม กับอยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินไปอย่างฟรีๆอยากมีที่นี่ได้ไหมตรงเข้าไปที่ภาวะบาย ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจ ของคนคนหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่ต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการต้องหน้ากลับกับแฟนจะหายก็ต้องลองดูและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกเดวอยู่อยู่แฟชั่นบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หนักอ๋อ เจอเดวอยู่ต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชีจะทางถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตกหน้ากลับไปเจอเดวอยู่ต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจเธอก็เสียแฟนไป ช่วยไม่ได้นะ Oops I'm so sorry.
มีแต่เธอเหมือนเราไม่เคยเปลี่ มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยิ่งเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ทุ่มในใจ
ส่งเสียงดังๆให้กับ Half Time Show
ตื่นเต้นเมื่อกี้เราก็เต้นกันจนเหงื่อไหลกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหสุดๆฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพลนวัตค่ะ ไล่กันมาเลยนะคะ คุณอาเล็กธีรเดช คุณเจมส์มาค่ะ และคุณมาริโอเมาเลอร์
และส่งเสียงดังๆให้กับสาวดาวยั่วโบเมลดา สุดหล่อเจมส์จิรายุครับ ส่งให้สุดๆกับแรปเปอร์กราฟคณาวุฒิ
ถูกต้อง
และสองสาวลิงออม นี่ Half Time Show ของเราบอกเลยนะครับว่าสุดๆขนาดนี้ยังเหลือโชว์ช่วงสุดท้ายของงานของเราอีกนะครับ
ใช่กับตัว Secret ใช่ไหม
ตัว secret ของเราครับบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยจริงๆนะฮะกับโชว์สุดท้ายของเรา
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
งานนี้นะครับต้องบอกว่า ห้ามเขาเรียกว่าลุกออกจากที่นั่งไปเลยอ่ะคุณ
ถูกต้องเพราะนอกจากโชว์เรายังมีฟุตบอลอีก
ลุกไม่ได้เลย ใช่เหลืออีกครึ่งหลังที่รอให้ลุ้นกันอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะถูกต้องนะคะ แต่ว่า เราก็อยากจะให้เขาดูเลยแหละ
ยังไง
แต่ต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
เบรกกันสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย เป๊ปซี่ เคลียร์เมนอัลตร้าซีรีส์ ไฟไลน์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น Deluxe Perfume
พักโฆษณา 5 นาที 45 วินาทีครับ เดี๋ยวกลับเข้ามาเราจะเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลครึ่งหลังนะครับ นักกีฬาวอร์มได้เลยนะครับ